สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาท่านไปติดตามรับชมในเรื่องราวของการเพาะเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่า เป็นเห็ดที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือเห็ดหูหนูครับ ซึ่งเห็ดหูหนูนะครับถือว่าเป็นเห็ดที่ได้รับ ความนิยมในการรับประทานอย่างแพร่หลายเนื่องจากสามารถที่จะนำไปประกอบอาหารได้หลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาท่านไปติดตามรับชมกระบวนการในการเตรียมความพร้อมนะครับการทำก้อนเชื้อเห็ดหูหนูว่ามีเทคนิคและวิธีการยังไงบ้างเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาไปทำความรู้จักกับ การเพาะเห็ดหูหนูนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเห็ดที่ได้รับความนิยมอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งจัดอยู่ในจำพวกเห็ดเย็น ซึ่งอากาศที่เขาชอบก็คือ เป็นลักษณะของอากาศเย็นชื้นนะครับ มีความต้องการ หรือว่าสภาพอากาศที่เหมาะสมในการเจริญเติบโต ที่ดีนะครับอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา นะครับ ระดับความชื้นในอากาศนะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของโรงเรือนนะครับ เราก็อาจจะใช้เป็น โรงเรือน ในรูปแบบของโรงเรือนเห็ดนางฟ้านางลมก็ใช้ได้นะครับ สามารถที่จะนำไปเปิดดอก ในโรงเรือนที่เป็นลักษณะเดียวกันได้นะครับ ในส่วนของการทำก้อนเชื้อเห็ดหูหนูนะครับก็จะมีมากมายหลายสูตรนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของเกษตรกร ซึ่งเราจะยกตัวอย่างมาหนึ่งสูตรนะครับ ก็จะเป็นสูตร ขี้เลื่อยหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับ รำอ่อนนะครับห้ากิโลกรัม ปูนขาวหนึ่งกิโลกรัมนะครับ และก็ดีเกลือ นะครับสองร้อยกรัม ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ต่างจาก สูตรของนางฟ้านางลมนะครับที่ให้ไปในตอนแรกนะครับเพียงแต่เราจะไม่มีส่วนของ ภูไม้หรือแร่มอนนะครับ คือจะมีส่วนผสมแค่สี่อย่างนะครับห้ากับน้ำนะครับ ซึ่งความชื้นของน้ำก็ใกล้เคียงกันครับคือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่เราอัดก้อนเสร็จนะครับทำก้อนเชื้อเสร็จเราก็จะทำการ นึ่งนะครับซึ่ง ในส่วนของการนึ่งก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเกษตรกรว่าเราใช้เตานึ่งแบบใดนะครับซึ่งแต่ละที่ก็จะมีหลากหลายรูปแบบในการนึ่งนะครับ ซึ่งในส่วนของการนึ่งฆ่าเชื้อนะครับก้อนเชื้อก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย องศานะครับใช้เวลาในการนึ่งประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้เย็นตัวนะครับแล้วค่อย นำมาทำการเขี่ยเชื้อนะครับซึ่ง เราก็จะนำเชื้อของเห็ดหูหนูนะครับ มาเขี่ยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปสู่ขั้นตอนในการบ่มก้อน ซึ่งจะนำเข้าไปสู่โรงบ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับครับในส่วนของการผลิตก้อนนะครับ หลังจากที่เราหยอดเชื้อเสร็จนะครับ เราก็จะนำ ก้อนเชื้อที่ได้จากการหยอดเชื้อเห็ดหูหนูนะครับ ไปไว้ในโรงบ่มนะครับ เพื่อทำการบ่มให้เชื้อเดิน ถ้าเป็นสภาพอากาศของหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวนะครับ การเดินเชื้อเขาก็จะเร็ว แต่โดยประมาณนะครับในการเดินเชื้อหรือว่าการบ่มก้อนของเห็ดหูหนูนะครับ ระยะเวลาบ่มก้อนอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันนะครับ แต่ถ้าเราทำก้อนในช่วงหน้าร้อนนะครับ การเดินเชื้อก็อาจจะช้านะครับ อาจจะเป็น สี่สิบถึงห้าสิบ วันนะครับ หรือบางหรือบางทีนะครับ ถ้าอากาศ ถ้าสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจจริงๆอาจจะถึงสองเดือนเลยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาในเรื่องของ พื้นที่โรงบ่มนะครับ สภาพอากาศโดยทั่วไป นะครับ ก็เป็นปัจจัยในการเดินเชื้อ เป็นไงบ้างครับสำหรับเทคนิคและวิธีการในการทำก้อนเชื้อเห็ดหูหนูนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่านะครับหลายๆท่านที่กำลังอยากจะทำการเพาะเห็ดนะครับ เห็ดหูหนูถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ท่านสามารถที่จะ นำไปทำเป็นอาชีพนะครับ อีกอาชีพหนึ่งได้นะครับ ครับสำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะพาไปติดตามในเรื่องของการทำโรงเรือนนะครับ แล้วก็การเปิดดอกไปจนถึงการเก็บผลผลิตของเห็ดหูหนูนะครับ ว่ามีรูปแบบและเทคนิคในการทำยังไงนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ได้ที่เพจอมรฟาร์มนะครับ หรือติดตามได้ทางช่อง YouTube นะครับที่ช่องอมรฟาร์มเช่นกันนะครับสำหรับเทปหน้านะครับ เดี๋ยวไปติดตามในเรื่องราวของการทำโรงเรือนนะครับ การเปิดดอกไปจนถึงการเก็บผลผลิตของเห็ดหูหนูนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ